สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมจะพามาดู บ้านก่อสร้างนะครับ ในงบ 250,000 นะครับโดยประมาณนะครับ ว่าได้อะไรบ้างนะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับนะครับที่ได้นะครับ ในราคา 250,000 นะครับ ก็จะได้ โครงสร้าง ประมาณนี้ครับ 250,000 นี้ รวมนะครับถมที่ดินนะครับถมที่ดินไปประมาณ 50,000 นะครับ ถมดินลูกรังเกรด A นะครับ รวมอยู่ด้วยนะครับในราคา 250,000 นะครับ โครงสร้างชุดหลังคานะครับสามระดับนะครับ พาไปดูทีระดับนะครับที่ได้นะครับ ดูชุดแรกก่อนเลยนะครับชุดนี้ฮะหลังคาชุดนี้ ขนาดพื้นที่ 3.5 คูณ 3.5 นะครับพื้นที่ห้องนะครับ หลังคายื่นออกไป รอบบ้าน 1 เมตรนะครับ ใช้เหล็ก ขนาด 2.3 มิลนะครับ มี 2 ขนาดครับ4คูณ2กับ1คูณ 1.5 คูณ 1.5 นะครับ แล้วก็ มีชายคานะครับ มีเชิงชายเรียบร้อยฮะ เป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับของบูสโคปนะครับเป็นของบูสโคปแล้วก็ติดฉนวน กันความร้อนเป็น PU นะครับขนาดหนาขนาด 1 นิ้วนะครับ จะได้ชุดนี้นะแล้วก็พร้อมกับ เทพื้นคอนกรีตนะครับ รวมพื้นคอนกรีตที่เทไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ระดับหนึ่งมาดูระดับที่2นะครับที่ได้นะครับในราคา 250,000 นะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับขนาด พื้นที่พื้นข้างล่างนะฮะ5 เมตรคูณ 5 เมตรคูณ 8.5 นะครับ ยาว 8.5 แล้วก็กว้าง 5 เมตรนะครับ แล้วก็พร้อมกับเทคอนกรีตเรียบร้อย แล้วก็อุปกรณ์ท่อห้องน้ำทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราหันกลับมาดูทางนี้นะครับ ก็จะได้ชุดพื้นชั้นลอยนะครับ เป็นเทคอนกรีตนะครับ4 คูณ 4 เมตรนะครับ ชั้นลอยนะครับ มี2ชั้นนะครับ แล้วก็หลังคาชั้นลอยครับ4 คูณ 4นะครับ ข้างบนนู้นนะครับ รายละเอียดหลังคาก็จะเหมือนกันทั้ง3ระดับนะครับ แล้วก็รวมถึงเทคอนกรีตออกมาอีก2 เมตรคูณ 8นะครับ ตรงนี้จะเป็นระเบียงออกมาอีกนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำหลังคา ใช้เสา11 ต้นนะครับ ตอนนี้ส่วนพื้นที่ทั้งหมดประมาณ100 ตารางเมตรนะครับได้ประมาณนี้ราคา 250,000 นะครับ โครงสร้างหลังคาทั้งหมด แล้วก็รวมเทพื้นคอนกรีตนะครับ ทั้งหมดนะครับ รวมกับดินที่ถมนะครับ ถมบริเวณนี้ถมทั้งหมดนะครับ ในบ้านนะครับ ประมาณ 50,000 ก็เท่ากับชุดโครงสร้างบนหลังคานะครับ ที่จ่ายไปนะครับ ค่าแรงบวกค่าของนะครับ ในราคา 200,000 FC เพื่อนๆท่านใดว่าราคานี้พอได้ไหมครับ หรือยังไงครับ บอกเลยนะครับว่าหลังคาซื้อมาทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งชุดที่ใส่ติดตั้งเรียบร้อยเนี่ย เฉพาะหลังคาค่าของอย่างเดียวนะ 70,000 นะครับ หลังคาเมทัลชีทของบูสโคปนะครับ ประมาณนี้เลยครับ โครงสร้างบ้านสวนนะครับ ขนาดพื้นที่100 ตารางเมตรนะครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าถ้าก่ออิฐอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ จะงบประมาณจะไปเท่าไหร่นะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ